สวัสดีค่ะ วันนี้เราไป ทำอะไรคะ ไปบุกป่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววินภัทร ทรหมารหัสนักศึกษา 670604 ค่ะ
นางสาวยานิน ไพพงศ์รหัสนักศึกษา 670605 ค่ะ
ชื่อนางสาวศรุดา แก้วมณีค่ะ รหัสนักศึกษา 670693 ค่ะ
老师你好，今天我们来做这个。สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพรเทพนนทองนะคะ รหัสนักศึกษา 670698 ค่ะ
ไม้อะเจอหลักว่างหรือว่าต้นมีต้นไม้ต้นเดียวเงี้ยพอถึงใช้ต้นเท้าเนี่ยเหยียบไปที่ข้างหลัก กลางหลุมอันนี้เราจับต้นไม้คว่ำจะมีร่องให้ดึงเห็นไหม เกี่ยวสองฝั่งดึง ถุงดำมาครอบไว้หลักก่อนเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราให้เก็บขึ้นข้างบน
พี่ครับขออนุญาตให้เอาถุงดำวางกับดิน มันเปื้อนเสื้อผ้าเวลาเดินชน
ได้ครับ ตอนนี้เราใช่ไหมหย่อนไปเฉยๆเชือกหนึ่งเส้นต่อต้นไม้หนึ่งต้นให้น้องฉีกแบ่งครึ่งอย่างนี้นะ เส้นแรก มัดที่ก่อนเลย ติดดิน อันนี้เราไขว้รอบต้นไม้นะกลับมาข้างหลัง ผูกแน่นไปเลย ผูกให้แน่นดึงให้แน่น เส้นที่สองตรงนี้ต้องห้ามมัดนะนี่เป็นยอดเขา มัดหลักเหมือนเดิม ไขว้รอบต้นไม้ดึงให้แน่นกลับมาข้างหลัง ทั้งสองทบก็ได้หรอกแค่นี้ก็เสร็จแล้วเราค่อยเก็บดำเราขึ้นโอเคไหมโอเคแล้วเชิญได้เลยค่ะข้างใน
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่
หาดจอมเทียน
เราจะมาทำจิตอาสานะคะ คือการเก็บขยะที่นี่ค่ะ
ยะ
นี่ค่ะเพื่อนของเรา
เราได้ขยะแล้วค่ะ
ทุกคนอาจจะเห็นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นแค่ของชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ แต่รู้ไหมคะว่าสัตว์ทะเลเนี่ย ตายเพราะว่ามีขยะอยู่ในท้องเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เวลาน้ำขึ้น มันก็จะลงไปในทะเลค่ะทุกคน ดังนั้นนะคะ เราขอให้เชิญชวนทุกคนนะคะมาเก็บขยะที่ทะเลนะคะ หรือไม่ก็ห้ามทิ้งขยะบนทะเลนะคะ